เปิดไพ่ทาโร่ ดูดวงรัก ดวงจะดีหรือไม่ แค่เช็คไป การงานการเงินไม่มีปัญหา Golden Angel ช่วยแก้ไข
Golden Angel สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภประจำเดือนกุมภาพันธ์ในเรื่องของความรักของชาวราศีพฤษภนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง ไพ่ยิปซีไม่เคยตอบเอาใจใครไม่เคยโกหกใครไพ่ยิปซีมีความลึกลับในตัวของเขาเองนี่เป็นการดูดวงแบบรวมๆนะคะไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวนะโอเคในส่วนแรกนี้อาจารย์ก็จะขอดูดวงให้กับชาวราศีพฤษภในส่วนของอดีตที่ผ่านมา คุณเป็นมาอย่างไรบ้าง สำหรับไพ่ใบแรกของชาวราศีพฤษภในอดีตคือไพ่ เจ็ดไม้ The Star 9 ดาบ The Lover แล้วก็ต่อมาด้วย2เหรียญนั่นเองนะคะ ดูที่ไพ่ใบแรกเลยสำหรับไพ่เจ็ดไม้ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ส่วนใหญ่แล้วคุณจะเป็นคนที่มีความอดทนสูงมากๆจึงเห็นได้ว่าชาวราศีพฤษภ ถ้ามีการคบหาดูใจหรือรักใคร่ชอบพอกับใครก็ตามมักที่จะคบหาดูใจกันแบบใช้เวลานานนิดนึงแล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีการเลิกลากันไปแล้วนะคะก็ไม่ได้เป็น ราศีที่แบบ move on เร็วเหมือนราศีอื่นๆนะเพราะว่าค่อนข้างที่จะมีความอดทนสูงหรือบางทีเชื่อในรักครั้งเดียวรักครั้งสุดท้ายนะโดยเฉพาะคนที่แต่งงานแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีลูกด้วยกันแล้วถึงแม้ว่าจะแยกย้ายหรือเลิกลากันไปแล้วอะไรเงี้ยจะเริ่มต้นกับคนใหม่เนี่ยคุณค่อนข้างที่จะคิดเยอะอยู่พอสมควรนี่ก็คือชาวราศีพฤษภ ที่อาจารย์เห็นมาแบบ 70% ได้ที่เป็นลักษณะแบบนี้นั่นเองนะคะ แล้วในเรื่องของความสัมพันธ์บางทีคุณก็ใช้ความอดทนความอดทนนั้นอาจจะมาในรูปแบบของอดทนเพื่อที่จะประคับประคองครอบครัวอดทนเพื่อที่จะอยากให้ลูกนั้นยังมีพ่อยังมีแม่และเรานั้นยังคงสถานะความเป็นแม่หรือความเป็นพ่อของเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะยังกอดทะเบียนสมรสยังกอดสถานภาพทางครอบครัวเอาไว้อยู่อันนี้ก็มีหลายคู่ ต่อมาเป็นไพ่เดอะสตาร์เป็นไพ่ประจำราศีกุมนะมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีกุมอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันในเรื่องของความหวัง อาจารย์คิดว่าทุกคนมีความหวังอยู่แล้วนะคะไม่ว่าจะความหวังในเรื่องของความรักหรือว่าความหวังในเรื่องของการทำงานอยากเห็นตัวเองประสบความสำเร็จหรืออะไรก็แล้วแต่ทุกคนล้วนแล้วแต่มีความหวังเป็นของตัวเองทั้งนั้น รวมไปถึงในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพฤษภเช่นเดียวกันค่อนข้างที่จะเป็นคนใจเย็นในเรื่องของความรักเวลาคบหาดูใจกับใครก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรหรือว่าใช้เวลาในการที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือปรับสถานภาพความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ในเรื่องของความหวังในความรักของชาวราศีพฤษภทุกครั้งที่มีความรักคุณมักที่จะรู้สึกว่าคนนี้แหละเป็นความหวังของฉันเขาคงเป็นความรักที่แบบ เหมาะสมเขาคงเป็นความรักที่จริงใจกับฉันไหมอะไรอย่างเงี้ยคุณก็มักที่จะคิดแบบนี้ทุกคนก็ต้องมีความหวังของตัวเองทั้งนั้นนะคะ ต่อมาก็คือไพ่เก้าดาบ สำหรับไพ่ใบนี้ในอดีตนะชาวราศีพฤษภมีปัญหาในเรื่องของการนอนไม่หลับ นะบางทีอาจจะคิดมากจิตตกวิตกกังวลหรือไม่นะจึงทำให้คุณแบบ นอนไม่หลับนะคะ หรือบางทีอาจจะนอนแล้วก็หลับหลับตื่นตื่นหรืออาจจะฝันร้ายตื่นขึ้นมากลางดึกอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ส่วนมากแล้วอาจารย์เห็นว่าคุณค่อนข้างที่จะมีอะไรอะ การปวดหัวไมเกรนในช่วงอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างเยอะบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสายตาสายตาสั้นสายตายาวหรือมีปัญหาในการมองเห็นหรืออะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะในช่วงตอนกลางคืนนะ สายตาไม่ค่อยดีเลยตอนกลางคืนถ้ายิ่งขับรถนี่ยิ่งแล้วกันไปใหญ่อันนี้ก็ต้องระวังด้วยก็แล้วกันยังเป็นปัญหาอยู่จนถึงปัจจุบันก็ยังมีนะคะบางคนถ้ายังไม่มีแว่นสายตาแว่นอะไรก็ไปทำซะนะคะเพื่อความปลอดภัยในการขับขี่นะยวดยานพาหนะของคุณด้วย ต่อมาเป็นไพ่ The Lover ใบนี้เป็นไพ่ประจำราศีเมถุนมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีเมถุนอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับตัวไพ่ใบนี้คือตรงๆก็คือนักรักตัวยงอาจจะเป็นตัวชาวราศีพฤษภก็ได้หรืออาจจะเป็นคู่รักของชาวราศีพฤษภก็ได้ที่เป็นนักรักตัวยงหรือถึงแม้จะมีการแบบคบหากันอยู่อะไรเงี้ยก็ยังมีการแอบไปแบบ คบซ้อนหรือมีการเขาเรียกอะไรเป็นการรักเอาไว้สำรองหรือเป็นตัวสำรองเอาไว้อยู่อะไรเงี้ยเผื่อเลิกลากับเราหรือเขาเลิกลากับเราหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ยังมีตัวสำรองแล้วก็ยังมีตัวเลือกนะคะเขาเรียกว่าเป็นความรักที่เป็นตัวเลือกนั่นเองนะยังไงก็ยังเรียกว่าเป็นรักสามเศร้าอยู่ดีนะความรักที่จริงใจควรเป็นความรักแค่แบบคบกับคนสองคน แล้วก็ไม่ต้องมีมือที่3เนี่ยคือความรักที่จริงใจนะแล้วส่วนใหญ่ชาวราศีพฤษภอาจจะมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั้นจะมามีอิทธิพลในความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งสองคนก็ได้ บางทีนะความรักมันน่าจะเป็นเรื่องของคนสองคนแต่นี้อาจจะไม่ใช่แล้วในกรณีนี้อาจจะมีผู้ใหญ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้ามาแทรกแซงหรือคอยที่จะ มามีอิทธิพลมาคอนโทรลอะไรบางอย่างนะ ต่อมาเป็นไพ่2เหรียญสำหรับไพ่ใบนี้ในช่วงอดีตของชาวราศีพฤษภนั้น อาจารย์เห็นได้ว่าเป็นความรักความสัมพันธ์บางคู่เป็นแบบอ่อนๆออบๆเดี๋ยวดีเดี๋ยวรักเดี๋ยวเลิกกันเดี๋ยวกลับมาคบกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตัดบัวก็ยังเหลือใยเหมือนตัดกันไม่ขาดบางคู่อาจจะเป็นเพราะว่ามีลูกด้วยกันแล้วหรือมีพันธะร่วมกันที่จะต้องมา รับผิดชอบร่วมกันก็ได้เช่นเดียวกันนะคะนี่คือจากตัวไพ่นั่นเองนะหรือบางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชนเดือนพยายามที่จะจัดสรรเงินนะให้มันชนเดือนมากที่สุดนี่ก็คือชาวราศีพฤษภนะคะในช่วงอดีตที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะแบบโอ้จะทำยังไงเนาะให้เงินมันชนเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็บริหารจัดการมันก็เยอะอยู่นะคะก็ยากอยู่โอเค นี่ก็เป็นไพ่ในอดีตของชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุไฟราศีกุมราศีธาตุลมราศีเมถุนและราศีธาตุดินค่ะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณในช่วงปัจจุบันกันเลยนะ โอเคมาดูที่ไพ่ใบแรกนะคะ คือไพ่7ถ้วย อัศวินถือถ้วย Temperance 3ไม้แล้วก็ต่อมาด้วยเด็กถือไม้นั่นเองนะมาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลยในปัจจุบันของชาวราศีพฤษภบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่มีมุมมองหรือมีไอเดียหรือมีความคิดหรือโลกจินตนาการของคุณนะค่อนข้างที่จะดีแล้วก็มีไอเดียบรรเจิดมากๆในช่วงนี้แต่ขาดอย่างเดียวคือขาดในเรื่องของการลงมือทำ นะคะไม่ว่าจะในเรื่องของบางทีนะยกตัวอย่างสมมุติว่าคุณอยากจะได้คนรักหรือได้ความรักดีๆอยากจะมีใครสักคนมาดูแลคุณบางทีก็ได้แต่คิดแต่ไม่ได้แบบ ไปขนขวายหรือว่าไม่ได้ไปเจอคนใหม่ๆไม่ได้แบบ ไปเจอใครเลยอะไรอย่างเงี้ยได้แต่คิดได้แต่คาดหวังอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้ลงมือทำอันนี้มันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นนะ ถ้าคุณไม่ได้แบบลงมือทำ แล้วก็อีกตัวอย่างหนึ่งที่อยากจะยกตัวอย่างก็คือการที่คุณจะทำอะไรก็ตามบางทีในช่วงนี้คุณอาจจะอยู่ในโลกของจินตนาการหรือโลกของความคิดเยอะไปหน่อยนะแต่ขาดในเรื่องของการลงมือทำนะบางทีอาจจะทำให้คุณนั้นตัดสินใจช้าหน่อยนะช่วงนี้การที่ใครจะให้คุณมาตัดสินใจอะไรหรือจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งชาวราศีพฤษภค่อนข้างที่จะตัดสินใจช้าทั้งที่ปกติก็ช้าอยู่แล้วยิ่งมีไพ่ใบนี้เข้ามาอีกยิ่งต้องช้ายิ่งต้องคิดเยอะแยะมากมายได้แต่คิดได้แต่ทบทวนแต่ว่าลงมือทำนั้นค่อนข้างที่จะยากนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่อัศวินถือถ้วยสำหรับไพ่ใบนี้ก็บอกเลยว่าความรักเกิดจากการเดินทางนะถ้าชาวราศีพฤษภช่วงนี้โดยเฉพาะคนโสดนะถ้าใครแบบโสดมาสักพักหรือเพิ่งโสดอะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าคุณมีการเดินทางปุ๊บเดินทางไปท่องเที่ยวนะคะเดินทางไปข้างนอกหรือเดินทางไปลงพื้นที่ในเนื่องจากไปทำงานได้รับมอบหมายจากหัวหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่นะมีการเดินทางเกิดขึ้นคุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับคนคนนั้นนะก็จะได้เจอกับคนที่คุณรักนะคะจากการเดินทางเพราะความรักเกิดจากการเดินทางเดินทางปุ๊บหรือสมมุติว่าไปเที่ยวอะไรเงี้ยไปเจอกันในสถานที่เที่ยวหรือไปเจอกันแบบบางคนชอบไปฟิตเนสหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะไปเจอคนรักนะคะหรือว่าที่คนรักอยู่ในฟิตเนสอะไรเงี้ยก็ได้เช่นเดียวกันนะคะดีกว่าบางทีคุณอาจจะออกกำลังกายอยู่ที่บ้านจากที่บ้านก็ทำงานทำงานเสร็จแล้วก็กลับมาบ้านงานบ้านแล้วก็อะไรแค่เนี้ยมันอาจจะไม่ได้เจอกับคนที่ใช่หรือว่าความรักนะต้องออกไปเปิดหูเปิดตาต่อมาก็คือ Temperance ใบนี้คือไพ่ประจำราศีธนูมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีธนูอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือไพ่ใบนี้นะคะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น โดยเฉพาะคนที่มีโลกสองใบขีดเส้นใต้เลยนะโดยเฉพาะคนที่มีโลกสองใบ แล้วคุณค่อนข้างที่จะชั่งใจอยู่ในช่วงนี้หรือพยายามที่จะ เลือกอยู่ว่าเอ๊ะจะลงเอยหรือจะ เอาใครออกไปจากชีวิตหรือ พยายามที่จะ ชั่งใจอ่ะมันก็เลือกยากในความสัมพันธ์ที่แบบโดยเฉพาะคนที่มีโลกสองใบอาจารย์บอกเลยแล้วคุณกลัวว่าตัวเองนั้นจะเลือกผิดเลือกถูกนะคะค่อนข้างที่จะกังวลใจสับสนอยู่พอสมควร แล้วรู้สึกว่านะคะชาวราศีพฤษภนั้นจะมีโอกาสได้ย้ายบ้านใหม่ย้ายที่ทำงานใหม่มีการเดินทางเกิดขึ้นในช่วงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะไม่ค่อยได้อยู่กับที่หรือชีพจรลงเท้าอะไรต่างๆนานา ต่อมาเป็นไพ่สามไม้ใบนี้อาจารย์ก็เห็นได้ว่าชาวราศีพฤษภ นะคะที่บางคนเนี่ย กับคนรักของคุณอาจจะอยู่ไกลกันนะคะบางคนอาจจะอยู่ต่างจังหวัดกันหรือบางคู่อาจจะอยู่ไกลกันต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเป็นความสัมพันธ์ที่มีการติดต่อสื่อสารทางโลกออนไลน์นะคะหรือมีการติดต่อสื่อสารทางโซเชียลหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะมันเป็นความเหงามันเป็นความคิดถึงมันเป็นความที่แบบ อยู่ห่างกันนะแต่เป็นห่วงกลัวเขาจะสบายดีไหมเขาจะกินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโมเมนต์ของรักทางไกลของชาวราศีพฤษภเนี่ยก็มีหลายคู่เช่นเดียวกันนะร้อยละ 60% ได้เลยในช่วงนี้ที่ หลายคู่ที่เป็นแบบนี้เป็นรักทางไกลนั่นเองนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Page of Wands ใบนี้บอกให้รู้เลยว่าถ้าชาวราศีพฤษภคนใดที่มีการคบหาดูใจกับคนที่อายุน้อยกว่าตัวเองถึงแม้เขาจะอายุน้อยกว่าคุณเขามีวุฒิภาวะมากกว่าเพื่อนวัยเดียวกันของเขาด้วยซ้ำไปเขามีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานของเขาหรือถ้าเขาเรียนอยู่เขาก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่การเรียนของเขานะ ถือว่าเขาเป็นคนที่แบบ มีความรับผิดชอบดีระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้หรือบางทีถ้าย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะคะคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่มีความอดทนวิริยะแล้วก็เป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งอยู่พอสมควรนะบางคนเผลอ อาจจะเป็นแบบ ได้เกียรตินิยมไปเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนึ่งไม้คือความอดทนคือความมุ่งมั่นในหน้าที่การงานหรือการเรียนของเขาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะ ทำงานไปด้วยส่งเสียตัวเองเรียนไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือมีความรับผิดชอบรอบด้านตั้งแต่อายุยังน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมไปถึงบุตรบริวารลูกหลานของชาวราศีพฤษภในช่วงนี้ถ้าคุณส่งเสริมเขาในทางที่ถูกทางที่ควรนะคะไม่ว่าเขาจะชอบสิ่งไหนคุณมีหน้าที่แค่ส่งเสริมเขาในสิ่งที่เขาชอบนะคะเขาจะทำสิ่งนั้นได้เป็นอย่างดีอย่าไปบังคับเขาอย่าไปบอกว่า อย่าไปเรียนสาขานั้นเลยมันไม่ได้เงินเดือนเยอะดอกอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยอย่าไปบังคับเขาคุณแค่มีหน้าที่ที่จะส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนในสิ่งที่เขารักในสิ่งที่เขาชอบในสิ่งที่เขาจะนำไปเป็นอาชีพนะคะติดตัวเขาในภายภาคหน้าแค่นั้นเองนะอาจารย์บอกเลยเขาเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดีอยู่แล้วในตัวของเขานะคะขอแค่คุณสนับสนุนแค่นั้นเองนะโอเคปัจจุบันของชาวราศีพฤษภส่วนใหญ่ก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำนะแล้วก็ราศีธาตุไฟราศีธาตุน้ำนี่ค่อนข้างเยอะนะ ต่อมาเป็นไพ่ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้นะคะของชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็คือในเดือนแห่งความรักนี่แหละ นะชาวราศีพฤษภจะมี อะไรเกิดขึ้นหรือว่าจะมีไพ่เตือนหรือไม่นะ สำหรับไพ่ใบแรก Knight of Cups Justice 2ถ้วย 4ถ้วย แล้วก็ต่อมาด้วย9ไม้นั่นเองนะมาดูที่ไพ่ใบแรกกันเลย สำหรับไพ่ใบนี้ในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้ของชาวราศีพฤษภอาจารย์เห็นว่าคุณจะมีการเดินทางเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะหรือถ้าใครยังคงโสดหรือถ้าใครแบบยังไม่มีคนรักความรักในช่วงนี้ถ้าคุณเกิดแบบอยากเปิดหูเปิดตาอยากออกไปเที่ยวหรือบางทีได้รับมอบหมายงานจากหัวหน้าและหัวหน้าให้ออกไปทำงานนอกพื้นที่เดินทางบ่อยๆอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะได้เจอความรักจากการเดินทางด้วยนะคะมีเกณฑ์เป็นไปได้เพราะเขาเป็นคนต่างถิ่นต่างที่ต่างแดนหรือต่างประเทศไปเลยก็ได้อันเนี้ยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงนะคะ ต่อมาเป็นไพ่ Justice เป็นไพ่ประจำราศีตุลนะมีชาวราศีพฤษภที่เคยคบหรือกำลังคบกับชาวราศีตุลอยู่ก็ได้เช่นเดียวกันคือไพ่ใบนี้คือมีความยุติธรรมรักความยุติธรรมเป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วเป็นคนที่มีเหตุและผลในการใช้ชีวิตนะไพ่ใบนี้อาจจะเป็นตัวแทนไพ่ของชาวราศีพฤษภหรือคู่รักคู่กรณีของชาวราศีพฤษภก็ได้เช่นเดียวกันการจะคิดจะทำอะไรหรือการที่จะอะไรสักอย่างต้องมีเหตุผลต้องมีการวางแผนในการใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะแล้วไม่ค่อยที่จะอยากที่จะไปเอาเปรียบใครแล้วก็ไม่อยากให้คนรักนั้นมาเอาเปรียบตัวเองด้วยนะมันจะเป็นโมเมนต์แบบแฟร์ๆฉันแฟร์ๆคุณก็แฟร์ๆกับฉันอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีโมเมนต์ประมาณนั้นไปด้วยแล้วก็ในช่วงนี้นะคะคุณทำอะไรก็ตามมักที่จะมีคนมาคอย justice หรือว่ามีคนมาคอยตัดสินในการกระทำในการทำงานแม้ว่าจะเป็นการเลือกคบหาดูใจกับใครก็ตาม ผู้คนภายนอกเขาอาจจะมองว่าเห็นว่าคุณสองคนนั้นอาจจะไม่เหมาะสมกันหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วคุณสองคนคบกันแล้วแฮปปี้มีความสุขดีอะไรเงี้ยแล้วเราจะไปแคร์ทำไมกับคนอื่นใช่ไหมคนอื่นก็แค่ตัดสินแต่ไม่สามารถที่จะมาตัดสินใจแทนเราได้เนาะต่อมาเป็นไพ่2ถ้วยสำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์เห็นว่าในความรักความสัมพันธ์บางคู่นะคะที่แบบคบหากันอยู่ในช่วงนี้นะ คุณมีความเข้าใจกันมากขึ้นนะเหมือนมองตาแล้วก็รู้ใจกันมากขึ้นในช่วงนี้มีไลฟ์สไตล์มีนิสัยอย่างหลายๆอย่างที่แบบคุณสองคนเข้ากันได้เป็นอย่างดีอันนี้คือสำหรับคู่ที่แบบมีความรักหรือคนรักอยู่แล้วนะคะเหมือนคุณไปเติมเต็มให้กับเขาเขามาเติมเต็มให้กับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางคนมีการวางแผนร่วมกันในอนาคตไปไกลถึงขนาดแบบ เราจะต้องเป็นคู่ชีวิตกันนะเราจะต้องแต่งงานกันนะมีแผนว่าจะอย่างนั้นอย่างนี้ในอนาคตถึงไกลถึงขนาดนั้นเลยก็มีเช่นเดียวกัน แต่สำหรับคนโสดอาจารย์บอกเลยคุณมีโอกาสที่จะได้พบได้เจอกับคนที่เป็นคู่รักหรือคู่แท้ของคุณหรือคู่ที่เป็นบุพเพสันนิวาสของคุณก็ได้เช่นเดียวกันนะคะคือ สัญญาณเตือนนะคะที่แบบว่าเขาเป็นคู่รัก คู่แท้ของคุณก็คือเขามีหลายๆอย่างที่คล้ายๆกับคุณนะคะหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นคนที่ศีลเสมอกัน แล้วก็เป็นคนที่ ไลฟ์สไตล์นิสัยคล้ายๆกันด้วยอันนี้ยิ่งเข้ากันได้เป็นอย่างดีแล้วก็อยู่ด้วยกันได้นานด้วยนั่นเองนะคะก็ขอให้คุณได้เจอกับคนคนนี้ไวๆก็แล้วกันนะคะต่อมาเป็นไพ่สี่ถ้วยสำหรับไพ่ใบนี้ คนโสดนะคนโสดชาวราศีพฤษภนั้นในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่จะเลือกอยู่พอสมควรไม่ใช่ว่าฉันเหงาฉันอยากฆ่าเวลาฉันอยากจะคบกับใครก็ตามอะไรเงี้ยไม่ใช่แต่ชาวราศีพฤษภจะคบกับใครสักคนหนึ่งคนคนนั้นต้องเป็นคนที่แบบอยู่ในสเปคของคุณค่อนข้าง สูงสมมติว่าสเปคของคุณมีประมาณ10ข้ออะไรเงี้ยมันจะต้องแบบเข้าตาไปแล้ว 6-7 ข้ออะไรเงี้ยถึงจะเลือกคนนั้นมาเป็น คู่รักของคุณได้นั่นเองนะคะไม่ได้เลือกมั่วซั่วไม่ได้เลือกมาแก้เหงาอะไรเลยอยู่คนเดียวก็ได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่เจอคนที่ใช่หรือถ้าไม่เจอคนที่แบบอยู่ในสเปคอะไรอย่างเงี้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากจะบอกว่า คนที่มีคู่แล้วชาวราศีพฤษภช่วงนี้จะเกิดการเปรียบเทียบ คู่ของตัวเองกับคู่ของคนอื่นหรือคู่ของเพื่อนของตัวเองก็ได้อะไรอย่างเงี้ยบางทีคนเราอาจจะมองข้ามในสิ่งที่มีค่าที่สุดอยู่ในตัวเราไปนะคะหรืออาจจะเป็นการเปรียบเทียบว่าเอ๊ะ แฟนเราทำอาหารไม่เก่งนะแต่เขาอาจจะทำงานนอกบ้านเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะแฟนคนอื่นนะคะเขาอาจจะเก่งในเรื่องอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาอาจจะไม่เก่งในเรื่องของแฟนเราที่แบบ แฟนเราเก่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ขอให้มองในข้อดีของเขาก็แล้วกันเราจะได้มีความสุขทั้งสองฝ่ายนะอันนี้คือแบบ เป็นไพ่ที่อาจารย์แนะนำเลยก็แล้วกันโดยเฉพาะในช่วงนี้จะเกิดอาการเบื่อหน่าย เกิดอาการเซ็งเซ็งเกิดอาการ บางคนเนี่ยคบกันมานานและเบื่อขี้หน้ากันแล้วรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วอะไรเงี้ยอาจจะปล่อยปละละเลยความรู้สึกของอีกคนนึงอาจจะรู้สึกแบบเฉยชาหรือทำตัวเป็นเฉยชาหรือทำตัวเป็นแบบของตาย ของเขาหรือเขาทำตัวเหมือนเราเป็นของตายของเขาอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นไพ่เตือนเลยนะเพราะว่ามันอาจจะพัฒนาความสัมพันธ์กลายไปเป็นความรู้สึกที่แบบมันอาจจะ เสียความรู้สึกไปวันละเล็กวันละน้อยวันละเล็กวันละน้อยพอวันหนึ่งเรารู้ตัวอีกทีคือเราหมดรักกันไปแล้วอันนี้ก็ต้องระวังนะคะ ต่อมา เป็นไพ่เก้าไม้สำหรับไพ่ใบนี้อาจารย์อยากจะบอกชาวราศีพฤษภว่าบางทีคุณอดทนคือมีความอดทนดีอยู่แล้วนะในราศีพฤษภเนี่ยเป็นราศีที่มีความอดทนมากที่สุดมากกว่าชาวราศีอื่นๆอันนี้คือจุดเด่นของชาวราศีพฤษภด้วยแล้วก็เป็นชาวธาตุดินด้วยนั่นเองมีความอดทนและก็ทนทำในสิ่งเดิมๆซ้ำๆได้นานๆหลายๆปีทั้งๆที่ราศีอื่นๆอาจจะทำมาได้ ไม่นานเท่ากับราศีพฤษภอะไรอย่างเงี้ยนะคะรวมไปถึงความอดทนหรือทำอะไรเดิมๆซ้ำๆอะไรอย่างเงี้ยชาวราศีพฤษภจะทำได้ดีกว่าราศีอื่นๆด้วยรวมไปถึงในความสัมพันธ์บางทีคุณคบกับคนนี้คุณอาจจะรู้อยู่แล้วแหละว่ามันอาจจะไปไม่ถึงไหนนะคะไม่ไปหน้ามาหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันย่ำอยู่กับที่อยู่อย่างเงี้ยแต่คุณก็ยังรู้สึกว่าเอ๊ะ การที่เราจะไปเริ่มต้นกับคนอื่นหรือคนใหม่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะใช้เวลาเพราะว่ากับคนนี้เราก็คบกันมานานแล้วก็ไม่อยากที่จะเสียเวลาไม่อยากที่จะเสียเวลาไปเริ่มต้นคนใหม่กับคนใหม่รักครั้งใหม่หรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็แล้วแต่ว่าชาวราศีพฤษภนะคะมีความคิดแบบนี้ค่อนข้างเยอะนะคะจึงย่ำอยู่กับที่จึงมีการคบอยู่กับคนคนเดิมอยู่นะคะจึงเห็นได้ว่าชาวราศีพฤษภถ้าคบกับใครแล้วจะคบกับคนนั้นนานหน่อยนะคะเพราะว่ามีความอดทนสูงอะไรอย่างเงี้ย นะแล้วอีกอย่างหนึ่งอาจารย์อยากจะบอกนะคะในเรื่องของ ความอดทนในการทำงานบางทีคุณทำงานเดิมๆซ้ำๆคุณไม่ได้มีการโปรโมทคุณไม่ได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอะไรเลยจากหัวหน้าของคุณคุณทำงานนี้มานานแล้วคุณก็ยังทนทำอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะบางราศีเขาอาจจะไปตั้งนานแล้วอะไรเงี้ยแต่ชาวราศีพฤษภก็ยังมีความอดทนในสิ่งนี้อยู่นะบางคนอาจจะคิดว่าโอ้มันอยู่ใกล้บ้านแล้วอยู่ที่ที่เหมาะสมแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่ามีภาระหนี้สินก็กู้มาเยอะก็นั่นนี่ก็อยากที่จะใช้หนี้ตรงนี้ให้มันหมดก่อนอะไรเงี้ยก็ทนทนทำไปก่อนอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าลาออกแล้วก็ไปเริ่มต้นงานใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะได้งานแบบ ทันเวลาแล้วก็จะได้ใช้หนี้นั่นนี่ไหมอะไรเงี้ยบางคนจึงมีเหตุผลที่จะให้กับตัวเองว่าเออก็ทนทำไปก็แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคนี่ก็คือไพ่ของชาวราศีพฤษภในอนาคตอันใกล้ที่จะถึงนี้นะคะก็ ขอให้แบบ มีสตินะคะในการใช้ชีวิตบางทีคุณอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรมีความเบื่อหน่ายบ้างกับคู่ของตัวเองกับการที่แบบมีการเปรียบเทียบกันเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้แบบมองในสิ่งที่ข้อดีของคนรักของเราหรือสิ่งที่เรามีให้มันมีค่าที่สุดก็แล้วกันนะส่วนใหญ่ชาวราศีพฤษภก็จะคบหาดูใจกับชาวราศีธาตุน้ำราศีตุลนะคะราศีธาตุไฟ ธาตุน้ำนี่ค่อนข้างเยอะนะ ต่อมาอาจารย์จะขอสรุปไพ่ให้กับชาว ราศี พฤษภนะคะ ว่าจะมีไพ่สรุปไพ่ดีไพ่เสียอาจารย์ก็จะได้แนะนำนะคะ โอเคมาดูที่ไพ่ The Empress เลยนะ The Sun แล้วก็ต่อมาด้วย3ไม้นั่นเองสำหรับไพ่ The Empress ผู้หญิงชาวราศีพฤษภนะคะคุณมีความเป็นแม่ค่อนข้างสูงนะคะคือมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรเหมือนที่เขาพูดกันน่ะฉันมีแฟนหรือฉันมีภรรยาก็เหมือนฉันมีแม่คนหนึ่งหรืออะไรเงี้ยมันเป็นโมเมนต์ประมาณนั้นคุณจะคอยจัดแจงคุณจะคอยนั่นนี่ดูแลความเรียบร้อยนั่นนี่ของแฟนหรือสามีอยู่ หลายเรื่องหลายอย่างนะคะจึงแบบทำให้มีคนแบบพูดแบบนี้บ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็ไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนอะไรฉันก็มีความสุขในการจัดแจงในการดูแลคนที่ฉันรักนะคะไพ่ใบนี้อยากจะบอกว่าเป็นไพ่ที่เหมือนเป็นผู้หญิงที่สุขสบายมีความอุดมสมบูรณ์นะคะในทรัพย์สินเงินทองหรือมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของความรักที่ได้จากสามีนะคะด้วยความรักที่ได้จากแฟนหรือคนรักค่อนข้างเยอะนะคะเหมือนเขาใส่พานแล้วเอาไว้บนหิ้งเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเทิดทูนบูชานะแต่คุณรู้ไหมอีกด้านหนึ่งมันอาจจะมีข้อเสียนิดนึงนะคะสำหรับบางครอบครัวที่มีปัญหาในเรื่องนี้หรือกำลังจะมีก็ได้นะเพราะว่าไพ่ใบนี้คือไพ่เมียหลวงนะคะแล้วอาจจะมารู้ว่าสามีนั้นแอบไปมีบ้านเล็กบ้านน้อยหรือไปมีเมียน้อยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณตกอยู่ในสถานะของเมียหลวงหรือภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายอะไรเงี้ยจริงๆคนเราก็อยากจะเป็นเมียเดียวผัวเดียวเมียเดียวอยู่แล้วนะคะนะ และอีกอย่างหนึ่งมีโอกาสว่าชาวราศีพฤษภผู้หญิงจะได้มีโอกาสแบบตั้งครรภ์นะที่แบบ สมดังใจปรารถนาบางคนอาจจะรอมานานแรมปีหลายปีหลายเดือนแล้วนะคะจะสมหวังแล้วนะคะในช่วงนี้ภายใน3เดือนนี้นะคะกุมภามีนาเมษาอะไรอย่างเงี้ยมีโอกาสที่จะเป็นไปได้สูงด้วยเช่นเดียวกันและอีกอย่างหนึ่งผู้ชายชาวราศีพฤษภนะคะไพ่ใบนี้บอกให้รู้ว่า เป็นไพ่นารีอุปถัมภ์ที่คอย support ที่คอยดูแลที่คอย ช่วยเหลือผู้ชายชาวราศีพฤษภอยู่นะค่อนข้างที่จะเป็นเพศหญิง เพศหญิงอาจจะเป็นแฟน อาจจะเป็นภรรยา อาจจะเป็นแม่ อาจจะเป็นเพศหญิงที่คุณให้ความเคารพนับถือก็ได้ The Sun ใบนี้คือความหวังเหมือนเป็นแสงอาทิตย์ที่แบบมันเป็นความหวังแสงสว่างจ้าเลยนะคะ ความหวังในการที่จะบางคนนะชาวราศีพฤษภอาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงเอง หรืออาจจะเป็นคนรักนะคะมีคนรักของคุณที่เป็นคนที่มีชื่อเสียงนะคะมีผู้คนรู้จักมากหน้าหลายตาก็ได้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในความรักความสัมพันธ์บางทีทำให้คุณรู้สึกสดใสขึ้นมีออร่าขึ้นในเวลาที่คุณมีความรักในช่วงนี้บางคนอาจจะทักคุณว่าเอ๊ะมีความรักแล้วคุณสดใสขึ้นนะดูอ่อนเยาว์ขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยอ่อนกว่าวัยขึ้นนะอะไรอย่างเงี้ยจะมีการทวงถามทวงทักแบบนี้ด้วยนะต่อมาสามไม้เป็นความรักทางไกลของคู่รักชาวราศีพฤษภหลายคู่นะที่จะต้องอยู่ด้วยกันไกลกันบางคนอยู่ต่างจังหวัดบางคนอยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีการติดต่อสื่อสารกันอยู่เสมอสม่ำเสมออยู่นะคะแต่ก็รู้สึกแบบอดเป็นห่วงเขาไม่ได้อดคิดถึงเขาไม่ได้เมื่อไรเราจะได้เจอกันอีกอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นโมเมนต์ของรักทางไกลเนี่ยก็มีหลายคู่ร้อยละ 60% ได้เลยนะคะโอเคไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานบวกก็ขอให้คุณเก็บไว้เป็นกำลังใจ ไพ่ใบไหนที่เป็นพลังงานลบก็ขอให้เก็บไว้เป็นคำเตือนก่อนจากการฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Golden Angel เราจะได้มีกำลังใจต่อไปนะคะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ